เคอร์ติส โจนส์ มิดฟิลด์วัย 23 ปี ของทางหงส์แดงลิเวอร์พูล ได้ก้าวมาเป็นฟันเฟืองสำคัญในตำแหน่งกองกลางของทีมในซีซั่นนี้ โดยเราก็มักจะได้เห็นเยอร์เก้น คล็อปป์ออกมาชื่นชมแข้งรายนี้หลายครั้ง ในแง่ที่เขาเป็นผู้เล่นที่กำหนดมาตรฐานในการเพรสซิ่งของทีม ซึ่งทางคล็อปป์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ในช่วงปีที่ผ่านมาว่า เคอร์ติส โจนส์ เป็นผู้เล่นที่กำหนดระดับในการเพรสซิ่งของทีม ผมเชื่อว่าถ้าโจนส์เรียนรู้การป้องกันได้ ทุกคนก็สามารถทำแบบนั้นได้เช่นกัน ซึ่งทางเคอร์ติส โจนส์ก็ได้สัมภาษณ์ถึงคล็อปป์หลังจบเกมที่ชนะเชลซีมาได้ว่า ผมอยากจะบอกว่านี่คือฤดูกาลที่ผมรู้สึกดีมากที่สุด ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาสถานการณ์มันขึ้นขึ้นลงลง ผมมักจะเจอกับอาการบาดเจ็บรบกวน แต่นี่คือซีซั่นแรกที่ผมได้เข้ามาสู่ทีม และได้เล่นอย่างมีความสุข ผมเล่นได้อย่างอิสระ ผมสามารถยิงประตูและช่วยเหลือทีมได้ ผมมาอยู่กับทีมตั้งแต่อายุ 17 ปี แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ทางคล็อปป์ก็ติดต่อหาผมตลอดเวลา เราคุยกันตลอด และเขามักจะพูดเสมอว่า เวลาของนายจะมาถึง ผมมาถึงจุดนั้นแล้วในตอนนี้ ที่ช่วงเวลาของตัวผมควรจะมาถึง ผมกำลังคว้าโอกาสของตัวเอง แน่นอนว่าผมต้องปรับเกมการเล่นของตัวเองเป็นอย่างมาก มันน่าตลกดีที่คล็อปป์บอกว่า ถ้าผมป้องกันได้ ใครๆก็ทำได้ เพราะนี่คือสิ่งที่ไม่เคยอยู่ในหัวของผมเลย แต่ตอนนี้ผมก็กำลังทำมันอยู่ และการป้องกันของผมก็พัฒนาขึ้นอย่างมาก และในปัจจุบันผมก็เริ่มกลับมาทำประตูได้อีกครั้ง และผมก็มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือทีม คล็อปป์เป็นเหมือนพ่อ ไม่ใช่แค่ของผมและทีมเท่านั้น แต่ยังเป็นให้คนทั้งเมืองอีกด้วย เคอร์ติส โจนส์ ที่อายุครบ 23 ปี เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เขาเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่เดือนมกราคมในปี 2019 แต่เขาก็ยังไม่เคยยึดตำแหน่งตัวจริงถาวรได้ เพราะปัญหาการบาดเจ็บที่ส่งผลต่อฟอร์มการเล่น แต่การที่เขาทำงานหนักเพื่อพัฒนาในจุดด้อยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็ทำให้แข้งรายนี้กลายมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ได้แล้วล่ะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ